บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาโต้รุ่ง ตอนเอาใจภรรยา
เอ็ม เอ็ม
ครับ
โทรศัพท์มันมีเกมเล่นเหรอน่ะ
มีครับผม
เฮ้ยเล่นเกมอะไรอ่ะ
เกมเจ้างูน้อยครับผม
เจ้างูน้อย
น่าไม่น่าเล่นเกมเจ้างูน่าจะกินงู
พี่
อะไร
ผมว่าพี่เช็คบิลได้แล้วพี่จริงๆมาเล่นโทรศัพท์เงี้ยไม่ได้ร้านกาแฟพี่
ก็กินแล้วไงนั่งกี่โมงก็ได้
แต่ที่พี่เนี่ยผมเปิด Wi-Fi ไว้ใช่แต่พี่มันนั่งเล่นกันเหมือนอาศัย Wi-Fi เหมือนไม่ได้ตั้งใจมากินอาหารน่ะ
เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเช็คเอง
แป๊บนึงแป๊บเดียว
โอ้โห
เป็นไงบ้างรัฐ
จ่าดูดิมานั่งเล่นโทรศัพท์กันอยู่เนี่ย เช็คบิลก็ไม่ยอมเช็คแล้วนั่งหลายชั่วโมง
ลูกค้ามาใหม่ก็ไม่มีที่นั่งอะดิ
ก็ใช่ดิเดี๋ยวเวลามันได้แล้วด้วย
โอ้เดี๋ยวจะเคลียร์ให้ดู ประธานโทษ อีกนานไม่กว่าจะลุกเนี่ย
อะไรครับ
ไม่ไปใช่ไหม
ครับ
ไปผมสั่ง
ไม่ไปไม่ว่าแต่ต้องสั่งอาหารเพิ่มนะ
งั้นเอากะเพราเถาวัน
กะเพราเถาวันอีกแล้วมึง นี่ร้านใคร
โอ้ยจ้า เดี๋ยวผมสั่งเดี๋ยวผมสั่ง
เคลียร์เรียบร้อยไหม
นี่โหถ้าจ่ามาก็จบแล้ว
น่าอะไรล่ะ
พี่
อะไรครับ
พี่บ้าปะเนี่ยมานั่งดูคลิปในร้านเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมไปสั่งอะไรกินผมนั่งเล่นแป๊บนึงไม่ได้เหรอ
ฮะ
มีอะไร
ตั้ง 2-3 ชั่วโมงแล้วพี่ไม่สั่งอะไรเลยอ่ะ จ้า ผมไม่ไหวแล้ว
อย่างนี้ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู
โอ้ยขอเป็นลิงได้ไหมยืนดูอย่างเดียว
ไม่ได้เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เป็นไง เรียบร้อยไหม เท่านี้เข้าไปเฮ้ยกับมัน
ผมนั่งได้ไหม
นั่งได้แต่ต้องสั่งอะไรกินบ้าง
ก็เดี๋ยวสั่งไงรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมสั่งมากินอยู่แล้ว
ดีนะจ๊ะที่รักจ๋า
ที่เบน
โอ้คนท้องคนไส้พี่ดูแลเจ๊
แหมเธอนี่ก็เซ็กซี่นะจ๊ะ
เฮ้ยของเมีย
ถึงแม้เธอยังท้องอยู่แต่เธอยังเซ็กซี่นะจ๊ะ
รักเมียได้
นี่ก็เล่นไม่เกรงใจลูกเกรงใจเมียที่บ้านเลย ดูแลดีมากรักอย่างเงี้ยดีแล้ว
นั่งก่อนนะจ๊ะที่รัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้อง
ครับ
จัดโต๊ะให้เมียพี่หน่อยน้อง
อ๋อได้นั่งนี่นั่งนี่เลยฮะ
มา
นั่งด้วยนะ
นั่งดีๆก่อนนะจ๊ะเมียจ๋า
คุณเฮ้ย
อะไรฮะ
พี่
ทำไม
เจ้าของร้านดูนี่ทำไมเขามานั่งรวมกับผมอ่ะ
อ้าวพี่มันมีอยู่แค่นี้พี่นั่งด้วยกันก็ได้คนไทย
ที่อื่นก็นั่งได้
คนไทยพี่
พี่ก็ขยับไปนั่งนู่นสิ ก็ขยับคนท้องนี่ คนท้องเนี่ยหลบไปหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเมียคุณใจถึงแล้ว
ของเราสบายดีไหมครับเนี่ย
โอ้สบายดี
สรุปว่าอะไรฮะ
เอาผักบุ้งดิบ
ผักบุ้งดิบครับผม
ผักบุ้งดิบครับ เออ บ้าหรือเปล่ากินผักบุ้งดิบ
อยากกินคนท้องมันจะกินอะไรไม่เหมือนคนอื่นหรอกผักบุ้งดิบมีไหม
ผักบุ้งดิบนี่ลูกคุณเป็นเต่าป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ อยากจะชอบกินผักเหม็นเขียวๆอ่ะ
ตามใจเมียพี่หน่อยน้องนะ
ไม่เอาสุกไม่เอาสุก
น้อง
อ๋อไม่เอาสุกใช่ไหม
อยากได้เงินเท่าไหร่บอกกับพี่น้องตามใจเมียพี่หน่อย
อ๋อ ได้ครับ
ไม่เคยมีเมียท้องไม่รู้ไง
เออ
อ่ะ
อย่างนี้เลยกันทุกอย่าง
พอละ
มาในวันนี้ตามใจเมียของผมหน่อย
ได้พอละอันนี้สั่งมาแค่นี้พอที่เหลือพี่กินต่อละกันนะพอละอันนี้อิ่มละ
นะ พอ โอ้คล่องท้องเลยเนี่ย
อยากกินส้มตำปูปลาร้ามีไหม
ส้มตำปูปลาร้าเอามีครับอาหารอีสานมี
เดี๋ยวแต่ว่าปูที่ใส่ไปเนี่ยขอเป็นปูอลาสก้านะ แล้วก็ปลาร้าที่เอามาทำเนี่ยขอให้เป็นปลาทะเลน้ำลึกปลาแซลมอนได้ยิ่งดีเป็นแซลมอนล้านะตำมาอย่าใส่ครกใหญ่ใส่ครกเล็กๆพอครกใหญ่มันไม่อร่อยนะใส่พริก2 เม็ด2 เม็ดครึ่ง2 เม็ดครึ่ง
2 เม็ดไม่ได้เหรอฮะ
นะ ไม่ได้ต้อง2 เม็ดครึ่ง ไอ้ครึ่งนึงอะอร่อย
ถ้าเมียคุณไม่ท้องนี่สั่งอาหารแบบนี้ ผมเตะหน้าแตกมาหลายคนแล้วนะครับ
คุณครับ
เอาใจเขาหน่อยนี่เขามีเงิน
คนท้องอยู่นะครับผม
ได้ครับ
เห็นไหม ถ้ากับผู้หญิงเนี่ยเรื่องเงินสบายมาก
เต็มที่
ถูกต้องครับ
ยังไง
เรื่องเงินนี่สบายมาก
ครับผม
ครับผม
ไม่มีรถนี่ก็ไปเอากับเขา
นี่
ไม่มีบ้าน
ไปเอากับเขา
ครับ
ไม่มีผัว
เอ้า คุณเลย
ขอบพระคุณครับผม
เอาไปไหน
เอาจริงๆเหรอเนี่ย
เนื้อตัวน้องเขาหอม
นี่นะครับ
เขาเป็นอย่างนี้กับทุกคนไหมถามจริง
ส้มตำใช่ไหมครับ
เมียจ๋าเมียจ๋า
นี่ เดี๋ยวเขาเป็นอย่างนี้
เดี๋ยว ประธานโทษนี่คุณจะอะไรครับร้านฉันจะพังแล้วเนี่ย
ส้มตำส้มตำจ้า
ตำ
โอ้โห
โอ้
นี่ว่าโคกตำหรือปั้นจัน
ไอ้คุณรักแฟนคุณไหม
รักมากครับผม
ไอ้ผมอยากเห็นแบบคนรักกันหอมกันได้ไหมหอม
ขอบพระคุณครับผม
โอ้ยนี่ก็ขยันปู
มันไม่เคยเล่นขนาดนี้มาก่อนเลยตั๊ก
ชอบ
เอาจากใจนะชอบไหม
การแสดงแต่ว่าคือต้องเล่นแบบว่าสมบทบาทนิดนึง
ไม่เป็นไรเล่นได้การแสดงว่าแฟนนั่งดูอยู่
โอ้ยเมา
ไหน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
แฟนพูดมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
อ้าวตายแล้วกู การแสดงการแสดง การแสดง เมียคุณมาผมก็เล่นกับเมียคุณแบบนี้
ออกไปเลย
เรียบร้อยนะครับส้มตำปูอลาสก้าใส่พริก2 เม็ดครึ่ง นะฮะแล้วก็
เรื่องอะไรอะไร
อันนี้พ่อปลาน้ำแดงของพี่ครับ
เหม็น นี่อะไรอ่ะ
กระเพาะปลาน้ำแดงครับ
ไหนกระเพาะปลา
นี่ครับ
ไม่อยากกินแล้ว อยากดูโชว์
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 ตามใจเมียผมหน่อย
ชอบดูโชว์เพลงเนี่ย
จะดูโชว์อะไร
แต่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 
เฮ้ยเมียคุณนี่เอวดีเลยเนี่ย
โอ้โห
คุณ
ฮะ คือ
ทำอะไรกัน
ผมก็ไม่กล้าจะเล่นแล้วครับ เพราะว่าแฟนของเขามาแล้วครับผม คือผมเองก็ต้องดูนะฮะ
ดู นั่งดู
จังหวะจากโคนสักนิดนึง
เล่นได้แฟนอยู่ก็เล่นได้
นะฮะ อะไรฮะ
เล่นได้
ให้แฟนคุณกลับไปก่อนครับผม
เขานั่งดูอยู่ไม่เป็นไร เล่นได้ไม่เป็นไรหรอก ได้เขารู้ว่าเป็นการแสดงได้โถเล่นได้เล่นได้
มีอะไรมาเข้าสิงผมวะเนี่ย
คิดจริงนะเนี่ย
โอ้ยมันยิ่งกว่าคิดอีกไอ้เนี่ยตอนนี้
น้อง
น้องนุ่ง
น้องนุ่ง
ถ้าน้องไม่นุ่ง
ก็พุ่งเข้าใส่ดิ
แ
แฟนผมอยากจะดูโชว์แจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
แจ๊
เพลงอะไร
แหวนฟอหล่อเฟี้ยว
เนี่ย80 กว่าล้านวิวแล้วสุดยอด โอ้
ขอบคุณมาก
สุดยอดเลย
ขอบคุณมากพี่บอลเขาเป็น
ตามใจเมียของพี่หน่อย
เนี่ยพูดเป็น
พี่บ๊อบบี้3.50 บาทคนแต่งเนื้อ
เนี่ยเขาเนี่ย
จัดเพลงมาแล้วกัน
เขา
เนี่ย
เดี๋ยวลุกดิ ลุกดิ
ผมขอครั้งนี้เขาเดี๋ยวผมจะไม่ขออะไรพี่อีกแล้วเนี่ยหลายฉากแล้วพี่แกล้งผมตลอดเลย
พี่หยอกเล่นแต่ว่าฉากนี้เป็นของแจ๊สคนเดียว
ให้มัน
ทุกคนสัญญาหัวจะจบผมขอพื้นที่ผมได้โปรโมทเพลงผมแค่นั้นพอ
โอเค
นะ
เอาตั้งแต่ต้น
ต้น จบ
โอเค
เอาต้นจบเลย
โอเค
โอเคนะต้นจบพี่ต้นจบ
มา
คนระยองฮี
ต้นอย่าจบโอเค
ขอบคุณนะขอบคุณนะ อุตส่าห์โชว์ให้
ต้นจบจริงๆไม่มีท่อนกลางปนเลย